อันนี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์สองหน้าพระประธาน วัดระฆังนะครับ นี่วันนี้วันพระนะครับ ได้ชมพระกันนะครับเป็นพระสมเด็จ ที่เราเป็นรอยคราบนั้นคือคราบ สมัยก่อนก็ใช้ปูนเปลือกหอยนะครับเป็นคราบคราบน้ำมันคราบอะไรก่อนกดแม่พิมพ์นะครับ อันนี้ด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูด้านที่สอง อันนี้เป็นด้านที่สองนะครับ เป็นด้านที่สองของสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สองหน้าพระประธานนะครับ หาดูยากครับหาครอบครองก็ยากนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างนะครับ นี่เป็น สมเด็จสองหน้า นะครับ วัดระฆังนะครับเป็นพระประธานนะครับ มันเป็นรอยตัดนะครับรอยที่เขาตัด ยังไงก็ได้เพื่ออย่าให้มันถูกเข้าในกรอบ ครับดูยอด ยอดเขตนะครับ แล้วก็ดูวงแขนนะครับ ดูคราบต่างๆนะครับ อันนี้ชมกันนะครับ ชมกัน เก็บไว้นานมากเลยนะครับ นี่ได้มาจาก พัทลุงสมัยสมเด็จพุฒจารย์โต พระพาด ลงมา เผยแพร่พุทธศาสนาทางภาคใต้สมัยพศสองพันสี่ร้อย กว่าสองพันสามร้อยกว่าแต่นั้นประมาณนั้นครับ รู้สึกว่าสองพันสี่ร้อยกว่า นะครับ ประมาณนั้นครับ นี่นี่นี่ขอบด้านบนนะครับ เป็นขอบด้านบนนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์สองหน้าพระประธานของวัดระฆังนะครับของสมเด็จพุฒจารย์โต นะครับ ตอนถ่ายตามนี้นะครับแสง ไม่ค่อยเพียงพอครับว่า ปรบ เย็นแล้วครับอากาศ นะครับ ดูครับ เนื้อ ดีมากครับ ทั้งสองด้านก็ คล้ายกันนะครับ แต่พิมพ์สองหน้านี้นะครับมีมีหลายแบบนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาใครได้แบบไหนนะครับ บางคนว่าเต้บ้างเคบ้างเตรียมบ้างนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับ อยู่ที่ความรักความชอบ ครับอันนี้ผมได้มาจากจังหวัดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับ สมัยสมเด็จพุทธาพุทธจารย์โต ประพาสออกมาเผยแพร่พุทธศาสนา ในสมัย สองพันสี่ร้อย ต้นๆนะครับ แต่ผมได้มาหลายปีแล้ว ได้ในถ้ำนะครับ ลึกจากพื้นถ้ำประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ได้มามีประวัติการได้นะครับ ไม่ได้ไปขุด เพื่อหาสมบัติอะไรนะครับเพียงแต่ว่าไปช่วยพัฒนาพื้นที่ ให้กับสำนักปฏิบัติ หรือว่าให้วัดนะครับช่วยเหลือวัด แล้วก็เจอมาแล้วก็สามเณรเป็นคนพบแล้วก็ ก็มอบให้ผมในฐานะ ช่วยเหลืองาน สาธารณะด้วยจิตอาสาให้กับวัดนะครับผมก็เลย รับมาแล้วก็ อยู่ไว้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับ จะคอมเมนต์ยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ ถือว่า ไว้ด้วยความศรัทธานะครับ